สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาสอนวิธีการใช้งานนะครับ FaucetBot นะครับเวอร์ชันสี่นะครับ เป็นเวอร์ชันของ เอ ไอ นะครับ ก็จะเป็นการทำนายนะครับ สำหรับครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ สำหรับตัวบอทตัวนี้นะครับ โปรแกรมจะใหญ่หน่อยนะครับ เพราะว่ามีฟังก์ชันเยอะนะครับ นะครับสำหรับ ที่ได้ไปนะครับ ก็จะเป็น นะครับพอเราแตกคลิปออกมานะครับ ก็จะมีไฟล์เหล่านี้นะครับ ให้สังเกตนะครับ ไฟล์ที่ใช้รันบอทนะครับ จะมี แผ่นดิสก์อยู่ข้างหน้านะครับ เป็นรูปแผ่นดิสก์นะครับถ้าเราดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับพอดับเบิลคลิกเรียบร้อย นะครับ จะขึ้นหน้าจออย่างนี้นะครับ ต่อไปให้เราใส่ password ของ ไอ คิว นะครับ แล้วเลือกบัญชีนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ เลขที่หนึ่ง เราจะเป็นบัญชี demo นะครับ ส่วนเลขสองที่เป็นบัญชีจริงนะครับ ผมขออนุญาตเลือก เบอร์หนึ่งนะครับ แล้วกด enter ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวรอ connect นะครับ ถ้าไม่มีผิดพลาดอะไรนะครับ อ่า นะครับ ถ้า password ถูกนะครับ กับอีเมลที่แจ้งผมมานะครับ ถูกสามารถล็อกอินได้นะครับ เราจะสังเกตเห็นจะมีคำว่า connected success นะครับต่อจาก เลขหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับคำถามต่อไปนะครับ จะถามว่าเราจะเล่นคู่ไหนนะครับ ใส่ตัวเล็กได้เลย นะครับ ผมขออนุญาตใส่เป็น อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ วันนี้ โอ ที ซี นะครับ จะมี โอ ที ซี ต่อท้ายนะครับ แล้วก็ใส่เสร็จนะครับ Enter ได้เลยครับ ต่อไปจำนวนเงินนะครับ บรรทัดนี้ใส่จำนวนเงิน ผมใส่ที่สามนะครับ Martingale Level นะครับ ก็คือจะให้ทบไม้นะครับจำนวนกี่กี่ไม้นะครับผมใส่สองนะครับ จำนวน Martingale นะครับ จะไม่รวมไม้แรกนะครับ สำหรับ Order per round นะครับ ตัวนี้เป็นฟังก์ชันใหม่นะครับ ที่เข้ามาสำหรับเวอร์ชัน เอ ไอ นะครับ เวอร์ชันสี่ ตัวนี้นะครับ Order per round ก็คือจะให้เราจะใช้กี่แท่งนะครับสำหรับ ในการคำนวณหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งรอบ นะครับ ถ้าเราเลือกใส่เลขหนึ่งนะครับ มันก็จะเอาจุดแรกที่มันคำนวณได้นะครับ ส่วน ใส่เลขสองนะครับ ก็จะเอา จุดที่หนึ่งกับจุดที่สองนะครับ ส่วนถ้าใส่เลขสามมันจะเป็นหนึ่งสองสามนะครับ เป็นแท่งที่หนึ่งแท่งที่สองที่สามที่มันสามารถคำนวณต่อไปได้ยาวๆนะครับ เราจะเอากี่แท่งนะครับ เราก็ใส่ไปก็แล้วแต่ทุนนะครับ ถ้าสำหรับ คนที่ทุนน้อยนะครับ หรือเริ่มต้นทุนน้อยๆนะครับ ก็แนะนำให้ใส่แค่ แค่หนึ่งนะครับ แล้วก็ คือหนึ่งก็คือเอาจุดแรกที่มันคำนวณได้ เอาแท่งแรกที่คำนวณได้นะครับ โอเคงั้นผมเราจะใส่หนึ่งใส่สองก็ได้นะครับ ผมใส่เป็นสองก็ได้นะครับก็คือเอาแท่งที่หนึ่งกับแท่งที่สองนะครับสองออเดอร์นะครับ stop loss ก็คือเสียเมื่อไหร่นะครับบอทก็จะหยุดนะครับ เราใส่เป็นสามสิบนะครับ profit เป็นห้าสิบจะใส่อะไรก็ได้นะครับแล้วแต่ทุนของผู้ใช้บริการนะครับ พอ enter ปุ๊บนะครับอันนี้ก็ error ปล่อยมันไปนะครับเดี๋ยวมันจะหายไปเองนะครับ พอดีมีฟังก์ชันที่เป็น เกี่ยวกับการแปลง time zone เข้าไปด้วยนะครับแต่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นะครับเราจะเห็นว่านะครับพอถึงเวลานะครับบอทก็จะคำนวณให้นะครับ ออกมา accuracy เนี่ยคือไม่ใช่ อ่าไม่ใช่ความแบบ ไม่ใช่ win rate นะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับก็จะเป็น ความแม่นยำนะครับที่ความเหมือนกับว่าถ้าเราเรียนมาตอนเด็กๆก็จะคือความเป็นไปได้นะครับที่จะออกตัวนี้นะครับ นะครับเราเทียบกับกับ ไอ คิว เห็นไหมครับพออันนี้ออก order call นะครับ ไอ คิว ก็จะออก order call ให้เรานะครับ นะครับเป็น ออเดอร์เดียวกันนะครับสามเหรียญนะครับ ก็คือ expire หนึ่งนาทีนะครับ เรารอดูเลยนะครับยาวๆ นะครับ อันนี้ก็คือแท่งที่หนึ่งที่บอทสามารถคำนวณออกมาได้นะครับก็คือแท่งที่หนึ่ง นะครับแท่งที่หนึ่งวินนะครับ แล้วก็จะเป็นแท่งที่สองนะครับ เพราะเมื่อกี้เราใส่เป็น order per round คือสองแท่งนะครับ แท่งที่สองนะครับเป็นพุทนะครับ อ่านี่สอง loss นะครับ พอครบสองแท่งปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวบอทก็จะไปเริ่มใหม่ครับ นะครับ บอทก็จะเริ่มใหม่นะครับ เพราะเราเลือกแค่สองแท่งนะครับ ก็คือจะออกสองสองออเดอร์ติดกันนะครับ โอเค แล้วก็สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็เป็นการใช้งานนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ